日本語を話そう。
ผมชื่อปุญญวีครับ ผมได้รับคัดเลือกให้ไปฝึกงานในบริษัทญี่ปุ่นครับ เรื่องงานนั้นผมไม่ค่อยหนักใจเท่าไหร่นักหรอกครับ แต่เรื่องที่น่าเป็นห่วงคือภาษากับวัฒนธรรมของญี่ปุ่นครับ แม้จะเข้าไปฝึกงานในบริษัทญี่ปุ่นทั้งที ก็ควรจะพูดภาษาญี่ปุ่น และรู้วัฒนธรรมของญี่ปุ่นบ้างใช่ไหมครับ ผมก็เลยจะมาชวนคุณผู้ชมฝึกพูดภาษาญี่ปุ่นไปพร้อมๆกับผมด้วยครับ โดยอาจารย์ประกาทิพย์จะกรุณาอธิบายคำศัพท์และรูปประโยคภาษาญี่ปุ่นให้พวกเราได้เข้าใจกัน นอกจากนี้ยังมีอาจารย์ชาวญี่ปุ่นเจ้าของภาษาคืออาจารย์โคยามะและอาจารย์มุราตะ มาช่วยฝึกในเรื่องของการออกเสียงครับ
ภาษาญี่ปุ่นและวัฒนธรรมญี่ปุ่นน่าสนใจแล้วก็น่าเรียนรู้นะคะ ในส่วนของอาจารย์จะอธิบายคำศัพท์ สำนวน รูปประโยค รวมถึงวิธีการพูดให้เหมาะสมกับผู้สนทนาและกาลเทศะ และในตอนท้ายจะขอแนะนำวัฒนธรรมญี่ปุ่น โดยเน้นที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารคบหากับชาวญี่ปุ่นค่ะ ภาษาญี่ปุ่นไม่ยากหรอกค่ะ มาฝึกพูดภาษาญี่ปุ่นกันเถอะค่ะ
ถิ่นสยามกับแดนอาทิตย์อุทัย แม้ห่างไกลแต่อยู่ใต้ฟ้าเดียวกัน เชื้อชาติภาษาที่แตกต่างนั้น เราเข้าใจกันด้วยการเรียนรู้ มามาลองพูดญี่ปุ่นกันเถอะ มามาลองพูดญี่ปุ่นกันเถอะ พูดญี่ปุ่นกันเถอะ
日本語を話そう。
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ประกาศทิพย์
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับวันนี้อยากให้อาจารย์แนะนำการพูดเกี่ยวกับการขออนุญาตลากลับก่อนนะครับ เผื่อว่าบางทีมีเหตุจำเป็น อาจจะมีเรื่องงานหรือว่าอาจจะป่วยขอลากลับก่อนอะไรเงี้ยครับ
อืม สำนวนอย่างนี้ก็จำเป็นนะคะ
ครับผม
ขออนุญาตหรือว่าขอตัวลากลับก่อนนะคะ
ครับ
คือถ้าไม่จำเป็นเราคงไม่ทำอย่างนั้นแน่นอนเพียงแต่ว่าบางครั้งอาจจะไม่สบายปวดหัวตัวร้อน
ใช่ครับ ครับ
นะคะ อาจจะมีความจำเป็นบางอย่างใช่ไหมคะคุณยูพร้อมหรือยังคะ
จริงๆ พร้อมนะครับ เดี๋ยวผมไปรอฝึกออกเสียงกับอาจารย์โคยาม่าทางด้านโน้นเลยนะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกับปุญญวีเลยนะคะ ไปฝึกพูดภาษาญี่ปุ่นกันเถอะค่ะนิฮงโงฮานาโซ
พูดญี่ปุ่นกันเถอะ
ในการขอตัวกลับก่อนนั้นอาจจะมีหลายสาเหตุนะคะ แต่สาเหตุหลักๆที่พบกันอยู่เสมอก็คือ มีธุระด่วนหรือว่าไม่สบาย เรามาเริ่มที่มีธุระด่วนต้องขอตัวกลับก่อนดีไหมคะ การบอกว่ามีธุระด่วนจะใช้ประโยคที่ว่า 急用ができました เกิดมีธุระด่วน 急用หมายถึงธุระด่วนนะคะงะเป็นคำช่วยแสดงประธาน เดคิมาชิตะ ในที่นี้หมายถึงเกิดมีขึ้น รวมเป็น急用ができました急用ができましたหมายถึงมีธุระด่วน เมื่อบอกว่ามีธุระด่วนแล้วจึงพูดว่าโอซาคินิชิเรชิมัสขอตัวก่อนซาคิแปลว่าก่อนนะคะเราเติมโอเข้าไปข้างหน้าทำให้สุภาพเป็นโอซาคิหมายถึงก่อนคุณ ส่วนนี้เป็นคำช่วยนะคะชิเรชิมัสหมายถึงเสียมารยาท รวมทั้งประโยคก็จะเป็นโอซาคินิชิเรชิมัสหมายถึงขอตัวก่อน ใช้พูดในกรณีที่เรามีความจำเป็นต้องกลับก่อนคนอื่นๆนะคะ เมื่อเข้าใจรูปประโยคในการขอตัวเวลาที่มีธุระด่วนแล้ว เพื่อที่จะออกเสียงให้ถูกต้องไปฝึกออกเสียงพร้อมๆกับปุญญวีกันเลยนะคะ
ถึงเวลาฝึกออกเสียงกันแล้วครับ คุณผู้ชมฝึกออกเสียงไปพร้อมๆกับผมนะครับ先生こんにちはสวัสดีครับอาจารย์โคยามะ
こんにちは。สวัสดีค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ 急用ができました。
急用ができましたประโยคนี้จะหมายถึงมีธุระด่วน
はい、そうです。ใช่ค่ะ もう一度อีกครั้งหนึ่งค่ะ 急用ができました。
急用ができました。
ต่อไปนะคะ お先に失礼します。
お先に失礼しますแปลว่าขอตัวก่อน
もう一度พูดตามอีกครั้งนะคะ お先に失礼します。
お先に失礼します。
นำสองประโยครวมมาเป็น急用ができました。お先に失礼します。
急用ができました。お先に失礼します。มีธุระด่วน ขอตัวกลับก่อนครับ
บริษัท โชวะ
じゃあ皆さんこれでいいですね。
そうですね。
よろしくお願いします。もしもし。はい。はい。わかりました。すぐ行きます。
皆さん、すみません。急用ができました。お先に失礼します。
お疲れ様。
ในระหว่างที่กำลังประชุมกันอยู่ คุณโทยาม่าได้รับโทรศัพท์ ปรากฏว่ามีธุระด่วน จึงต้องขอตัวกลับก่อนนะคะ ซึ่งก่อนที่คุณโทยาม่าจะกลับไป ทุกคนในที่นั้นพูดขึ้นพร้อมกันว่าโอซึคาเรซามะ เป็นสำนวนที่ใช้ลากันในที่ทำงานนะคะ พูดเวลาบอกลาคนที่กำลังจะกลับ สำนวนนี้มาจากกริยาคำว่าซึคาเรรุ ซึ่งแปลว่าเหนื่อย โอซึคาเรซามะจึงใช้ในความหมายว่า ขอบคุณที่อุตส่าห์ทำงานจนเหน็ดเหนื่อย ถ้าต้องการพูดให้สุภาพขึ้น เราจะเติมเดชตะเข้าข้างท้ายเป็นโอซึคาเรซามะเดชิตะ
お疲れ様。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 お疲れ様でした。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 
ต่อไปเรามาดูรูปประโยคในการขออนุญาตกันนะคะ รูปประโยคในการขออนุญาตเราจะใช้ว่า กริยารูปเทตามด้วยโมอีเดสกะหมายถึงขออนุญาตทำกริยานั้นๆได้ไหม โมเป็นคำช่วย หมายถึงก็ด้วยนะคะอีเป็นคำคุณศัพท์แปลว่าดี เดสคือเป็นคือคะใช้วางไว้ท้ายประโยคทำให้เป็นประโยคคำถามเทโมอีเดสกะแปลตรงตัวก็คือจะทำอย่างนั้นก็ดีจะทำอย่างนั้นก็ได้ใช่หรือเปล่า แต่ถ้าต้องการจะพูดให้สุภาพนุ่มนวลมากขึ้นนะคะ เราจะเปลี่ยนคำว่า des เป็น desho รูปประโยคก็จะเป็นกริยารูปเทตามด้วยโมอีเดโชกะและถ้าต้องการจะพูดให้สุภาพยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ ในกรณีที่เราใช้กับเจ้านายหรือผู้บังคับบัญชา ก็จะใช้คำว่าโยโรชิซึ่งมีความหมายเหมือนกันแต่สุภาพกว่าอีเข้าไปแทนคำว่าอีนะคะ รูปประโยคของเราก็จะเป็นกริยารูปเทโมโยโรชิเดโชกะเช่นในกรณีที่เราต้องการจะขออนุญาตกลับก่อน เราก็จะนำกริยาที่มีความหมายถึงการกลับเนี่ยนะคะ มาวางไว้หน้าประโยค จะกลับก่อนกลับเร็วเราจะบอกว่า早く帰ってนะคะ早くหมายถึงเร็วอย่างเร็วเป็นคำวิเศษ เอามาขยายกริยาคำว่ากลับนะคะคำคำนี้เป็นรูปคุซึ่งผันมาจากคุณศัพท์ฮายายซึ่งแปลว่าเร็วไคเตะเป็นกริยาแปลว่ากลับนะคะเป็นรูปเชื่อมความคือรูปเทกริยารูปเดิมก็คือไครุรวมทั้งประโยคก็จะเป็น早く帰ってもいいですかกลับเร็วจะได้ไหมซึ่งก็คือการขออนุญาตกลับก่อนนั่นเองค่ะถ้าต้องการจะขออนุญาตโดยพูดให้สุภาพนุ่มนวลขึ้นก็จะเป็น早く帰ってもいいでしょうかและพูดให้สุภาพยิ่งขึ้นก็จะเป็น早く帰ってもよろしいでしょうかในการขออนุญาตเนี่ยถ้าต้องการให้ชัดเจนขึ้นนะคะว่าเป็นวันนี้ที่เราจะขออนุญาตกลับก่อนเราก็จะเติมคำว่าวันนี้เข้าไปข้างหน้าใช่ไหมคะคือเคียวและตามด้วยคำช่วยวะเคียวแปลว่าวันนี้วะเป็นคำช่วยบอกว่าคำข้างหน้าเป็นหัวเรื่องที่กำลังพูดถึงอยู่นะคะในที่นี้ก็คือวันนี้พูดถึงเรื่องของวันนี้รวมประโยคของเราก็จะเป็น今日は早く帰ってもいいですか今日は早く帰ってもいいでしょうかหรือ今日は早く帰ってもよろしいでしょうかทั้งสามประโยคนี้มีความหมายเดียวกันนะคะคือวันนี้ขออนุญาตกลับก่อนแต่ว่ามีระดับของความสุภาพซึ่งเราก็จะต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมกับผู้ที่เราจะพูดด้วยเออมีนิดนึงนะคะเรื่องเวลาออกเสียงนะคะ des คะนะคะคะจะขึ้นเสียงสูงแต่ถ้า de shou ka เสียงคะจะลงต่ำค่ะ
พูดตามนะคะ今日は早く帰ってもいいですか？
今日は早く帰ってもいいですか？
もう一度อีกครั้งนะคะ今日は早く帰ってもいいですか？
今日は早く帰ってもいいですか？
การขออนุญาตอีกแบบนึงนะคะ今日は早く帰ってもいいでしょうか？
今日は早く帰ってもいいでしょうかประโยคนี้ก็จะแปลว่าวันนี้ขออนุญาตกลับเร็วก่อนได้ไหมเหมือนกับประโยคแรกแต่ว่าจะสุภาพกว่าใช่ไหมครับ
はい、そうです。ใช่ค่ะもう一度อีกครั้งค่ะ今日は早く帰ってもいいでしょうか？
今日は早く帰ってもいいんでしょうか。
อีกแบบหนึ่งสุภาพยิ่งขึ้นนะคะ今日は早く帰ってもよろしいでしょうか。
今日は早く帰ってもよろしいでしょうか。
はい、もう一度พูดตามอีกครั้งนะคะ
ครับ
今日は早く帰ってもよろしいでしょうか。
今日は早く帰ってもよろしいでしょうか。
ต่อไปจะขอแนะนำการบอกสาเหตุเนื่องจากไม่ค่อยสบาย โดยพูดว่าちょっと気分が悪いんですประโยคนี้หมายถึงว่ารู้สึกไม่ค่อยสบายちょっとคือนิดหน่อย นิยมใช้มากเลยในการสนทนานะคะในการขอร้องในการชี้แจง เพื่อแสดงความรู้สึกเกรงอกเกรงใจคิบุนหมายถึงความรู้สึกงะเป็นคำช่วยแสดงประธานวาดุยเป็นคำคุณศัพท์มีความหมายว่าไม่ดีอืมนะคะเราใช้ในภาษาพูดย่อมาจากคำช่วยโนะใช้เพื่ออธิบายหรือว่าชี้แจง des เป็นหรือคือ รวมทั้งประโยคก็จะเป็นちょっと気分が悪いんですแปลตรงตัวก็คือว่ารู้สึกไม่ดีนิดหน่อย ซึ่งหมายถึงรู้สึกไม่ค่อยสบายนั่นเองค่ะ
พูดตามนะคะちょっと気分が悪いんです。
ちょっと気分が悪いんです。
もう一度อีกครั้งหนึ่งค่ะちょっと気分が悪いんです。
ちょっと気分が悪いんです。ประโยคนี้ก็จะหมายถึงผมไม่ค่อยสบาย
はい、そうです。ใช่แล้วค่ะคุณปุญญาวีก็นำไปรวมกับประโยคขออนุญาตเป็นちょっと気分が悪いんです。今日は早く帰ってもよろしいでしょうか。
ちょっと気分が悪いんです。今日は早く帰ってもよろしいでしょうか。คือว่าผมไม่ค่อยสบาย วันนี้ขออนุญาตกลับเร็วหน่อยได้ไหมครับ
はい、よくできました。ค่ะ ดีค่ะ
日本紹介コーナー。
เทศกาลโคมลอยที่ยิ่งใหญ่ของญี่ปุ่น จัดขึ้นในช่วงฤดูหนาวที่เมืองนิชิกิมุระ ในเขตอากิตะทางตอนเหนือของประเทศญี่ปุ่นนะครับ โคมแต่ละอันจะมีความสูงไม่ต่ำกว่า สิบ เมตร ทำจากกระดาษทรายญี่ปุ่น ซึ่งต้องใช้เวลาในการเตรียมการประมาณ สอง เดือน เริ่มจากการทำโครง การวาดภาพ ระบายสี และประกอบเข้าด้วยกัน แต่ก่อนที่จะปล่อยโคมสู่ฟากฟ้า ทุกๆคนในเมืองนิชิกิมุระจะเขียนสิ่งที่ตนเองปรารถนาลงบนโคมเสียก่อน เมื่อเตรียมพร้อมแล้วก็ถึงเวลาที่จะปล่อยโคมและคำอธิษฐานลอยสู่ฟากฟ้าแล้วล่ะครับ ลูกกลมๆที่ห้อยอยู่บริเวณตรงกลางด้านล่างของโคมจะชุบน้ำมันจนชุ่มเพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงในการจุดไฟนะครับ โคมแต่ละอันลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าได้ก็เพราะการใช้ความร้อนไปแทนที่อากาศเพื่อให้เกิดแรงดัน ยิ่งในช่วงที่มีอากาศหนาวเย็น โคมก็จะลอยขึ้นอย่างรวดเร็วและลอยสูงขึ้น สูงขึ้น จนหายลับไปในความมืด หลังพระอาทิตย์ตกดิน อุณหภูมิที่นี่จะลดลงต่ำกว่า ศูนย์ องศา แต่ผู้คนที่มาร่วมงานก็จะรู้สึกอบอุ่น เพราะในช่วงเทศกาลโคมลอยเมืองนิชิกิมุระแห่งนี้ จะมีชาวเมืองท้องถิ่น และนักท่องเที่ยวมารอชมโคมกันมากกว่า สองหมื่น คน ซึ่งในแต่ละปีก็จะมีโคมที่ลอยไปพร้อมกับคำอธิษฐานมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ อันเลยนะครับ เทศกาลโคมลอยของเมืองนิชิกิมุระนี้ นอกจากจะเป็นประเพณีที่งดงามแล้ว ยังเป็นช่วงเวลาของการอธิษฐานขอพร ให้ครอบครัวมีความสุข และปลอดภัยจากพยันอันตรายทั้งปวงอีกด้วย
พูดญี่ปุ่นกันเถอะ
เมื่อขออนุญาตกลับก่อนและบอกสาเหตุว่ารู้สึกไม่ค่อยสบายเรียบร้อยแล้ว เจ้านายหรือผู้ที่เราเข้าไปขออนุญาต ก็จะพิจารณาดูว่าเหมาะสมที่จะอนุญาตให้กลับก่อนเลิกงานได้หรือไม่นะคะ การพูดตอบอนุญาตให้ทำได้อย่างที่ขอมา มีวิธีการอนุญาตง่ายๆก็คือ はいいいですよはいいいですよได้สิคะ ได้สิครับ ประโยคนี้เราเคยเจอมาบ่อยๆแล้วนะคะให้ครับ ค่ะ หรือว่าใช่ ใช้ตอบรับ อีเป็นคำคุณศัพท์แปลว่าดี ได้นะคะ ไม่มีปัญหา です คือเป็นคือ เติมเข้าท้ายคำนามหรือคุณศัพท์ทำให้เป็นรูปสุภาพนะคะ โยเป็นคำช่วยท้ายประโยค หมายถึงนะ หรือว่าสิ ใช้เมื่อต้องการบอกเรื่องที่คู่สนทนายังไม่รู้ให้เขาได้รับรู้ ข้อควรระวังก็คือคำช่วยโยนี้เราจะไม่ค่อยใช้กับผู้ที่อาวุโสสูงกว่า เพราะจะเป็นการเสียมารยาท นะคะ วิธีการตอบอนุญาตอีกแบบหนึ่งก็คือให้โดโซ ให้โดโซ ครับค่ะ เชิญค่ะ เชิญครับนะคะ คำว่าโดโซยังจำได้ไหมคะ แปลว่าเชิญ ทั้งสองประโยคนะคะคือให้いいですよและ ให้โดโซ เป็นประโยคที่ใช้ตอบเวลาอนุญาตให้อีกฝ่ายหนึ่งทำสิ่งนั้นๆได้ตามที่ขอมา ใช้ได้ในทุกกรณีที่ตอบอนุญาตค่ะ
はい、いいですよ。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 はい、どうぞ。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 
เมื่อได้รับอนุญาตแล้วนะคะ เราก็ควรจะกล่าวขออภัยและขอลากลับโดยการพูดว่า申し訳ありません。では、お先に失礼します。申し訳ありません。では、お先に失礼します。ขออภัยครับ ถ้าอย่างนั้นขอตัวกลับก่อนนะครับ ประโยคแรกคือ申し訳ありませんเป็นสำนวนที่ใช้กล่าวขออภัยอย่างสุภาพนะคะคำว่า申し訳แปลว่าคำแก้ตัวอาริมาเซนแปลว่าไม่มี ดังนั้นสำนวนนี้แปลตรงตัวจึงหมายถึงไม่มีคำแก้ตัว ใช้ขอโทษกรณีที่ทำความผิดร้ายแรง หรือว่ากล่าวขออภัยอย่างสุภาพต่อผู้ใหญ่ หรือผู้ที่มีอาวุโสสูงนะคะ ส่วนประโยคหลังคือโอซากินิชิเรชิมัส เราได้เคยอธิบายกันไปแล้วนะคะว่าหมายถึงขอตัวกลับก่อน ส่วนคำว่าเดวะ ที่ใช้ขึ้นต้นประโยค มีความหมายว่าถ้าอย่างนั้น รวมแล้วก็จะเป็น申し訳ありません。では、お先に失礼します。ขออภัยครับ ถ้าอย่างนั้นขอตัวกลับก่อนนะครับ
申し訳ありません。では、お先に失礼します。申し訳ありません。では、お先に失礼します。
申し訳ありません。では、お先に失礼します。申し訳ありません。では、お先に失礼します。
บริษัทโชวะ
พี่สุนีรัตน์ครับ วันนี้ผมรู้สึกไม่ค่อยสบาย จะขออนุญาตกลับเร็วหน่อยได้ไหมครับ
อ้าวยังไม่หายอีกเหรอคะ ไม่น่าล่ะหน้ายังดูซีดๆอยู่เลย
ก็ยังรู้สึกปวดปวดหัวอยู่อะครับ
ถ้าเกิดจะกลับเร็วเนี่ยปุญญวีต้องไปขออนุญาตบูโจหัวหน้าฝ่ายก่อนนะคะ แล้วจำประโยคการพูดขออนุญาตได้หรือเปล่าคะ
อ๋อจำได้ครับ ถ้างั้นผมไปขออนุญาตคุณฮายาชิก่อนนะครับ
เชิญค่ะ
部長、あの、ちょっと気分が悪いんです。今日は早く帰ってもよろしいでしょうか。
はい、いいですよ。
申し訳ありません。では、お先に失礼します。
お大事に。
อาจารย์ประกาศทิพย์ครับ คุณฮายาชิหัวหน้าฝ่ายเขาพูดว่าอะไรอะครับ
ในตอนท้ายของการสนทนาเมื่อคุณฮายาชิรู้ว่าปุญญวีไม่ค่อยสบาย จึงได้พูดว่าโอไดจินิ โอไดจินิแปลว่ารักษาตัวด้วย เป็นสำนวนที่ใช้บอกลาคนที่ไม่สบายนะคะ มาจากคำว่าไดจิ ซึ่งมีความหมายว่าสำคัญหรือว่าเรื่องใหญ่ ซึ่งก็หมายถึงขอให้นึกถึงสุขภาพเป็นสำคัญนั่นเองค่ะ
お大事に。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 
ในการขออนุญาตกลับก่อนเวลาเลิกงานนั้น ถ้าเจ้านายหรือผู้ที่เราเข้าไปขออนุญาตพิจารณาแล้วเห็นว่าไม่มีเหตุผลจำเป็น หรือไม่สมควรที่จะให้กลับก่อนนะคะ ก็จะตอบปฏิเสธใช่ไหมคะ วิธีพูดปฏิเสธก็มีหลายแบบอย่างเช่น いいえそれはちょっといいえそれはちょっとไม่นั่นนะอืมいいえคือไม่ไม่ใช่ ใช้ตอบปฏิเสธตรงข้ามกับให้นะคะคำว่าโซเรหมายถึงนั่นสิ่งนั้นเรื่องนั้น ว่าเป็นคำช่วยแสดงหัวเรื่องของประโยคว่าเวลานี้เรากำลังพูดถึงเรื่องนี้อยู่นะคะชอตโตหมายถึงนิดหน่อย ใช้บ่อยในการสนทนาแสดงความเกรงใจไม่อยากพูดตรงๆในที่นี้ก็คือไม่อยากอนุญาตไม่อนุญาตแต่ก็ไม่อยากปฏิเสธตรงๆเพราะเกรงว่าคู่สนทนาจะเสียความรู้สึกแต่ว่าพูดเพียงเท่านี้คนญี่ปุ่นก็เข้าใจแล้วว่ากำลังถูกปฏิเสธการละไว้ไม่พูดตรงๆถือเป็นมารยาทอย่างหนึ่งของคนญี่ปุ่นเป็นวิธีการปฏิเสธอย่างนุ่มนวลค่ะอีกแบบหนึ่งนะคะคือいいえそれは困りますいいえそれは困りますประโยคนี้หมายถึงไม่อย่างนั้นน่ะลำบากนั่นน่ะลำบากคำว่า困りますแปลว่าลำบากนะคะเป็นกริยารูปสุภาพบอกเล่าในที่นี้หมายความว่านั่นทำให้ฉันลำบากถือเป็นการบอกปฏิเสธแบบอ้อมๆปฏิเสธอย่างนุ่มนวลอีกแบบหนึ่งว่าถ้าคุณทำอย่างนั้นฉันจะลำบากเพราะฉะนั้นอย่าทำวิธีปฏิเสธอีกแบบหนึ่งนะคะคือいいえそれはダメですいいえそれはダメですหมายถึงไม่นั่นน่ะใช้ไม่ได้เป็นการปฏิเสธที่ตรงและชัดเจนว่าไม่อนุญาตคำว่าดาเมะหมายถึงใช้ไม่ได้ des เป็นหรือคือใช้เติมท้ายประโยคทำให้ประโยคของเราสุภาพนะคะการปฏิเสธตรงๆให้ชัดเจนมีอีกแบบหนึ่งค่ะคือพูดว่าいいえそれはいけませんいいえそれはいけませんไม่อย่างนั้นน่ะไม่ได้คำว่าいけませんหมายถึงไม่ดีไม่ได้ใช้ไม่ได้นะคะทั้งสี่ประโยคที่กล่าวมานี้มีความหมายในทำนองเดียวกันก็คือไม่อนุญาตให้ทำแต่ว่าสองประโยคแรกคือいいえそれはちょっとและいいえそれは困りますจะฟังดูสุภาพและนุ่มนวลกว่าค่ะ
いいえ、それはちょっと。いいえ、それはちょっと。いいえ、それは困ります。いいえ、それは困ります。いいえ、それはダメです。いいえ、それはダメです。いいえ、それはいけません。いいえ、それはいけません。
日本文化コーナー。
เช่นเคยนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของวัฒนธรรมในการทำงานนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยคนญี่ปุ่นที่ทำงานในบริษัท โดยเฉพาะในสายบริการคือบริการลูกค้าเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็มักจะอบรมพนักงานให้มีแนวคิดให้เข้าใจว่าลูกค้าคือพระเจ้า นะคะ มีคำพูดบอกว่าโอแคคซามะวะคามิซามะเดส
อืม
โอแคคซามะวะคามิซามะเดสแปลว่าลูกค้าคือพระเจ้า
ครับ
นะคะ นั่นหมายความว่า เราจะต้องบริการลูกค้าให้ดีที่สุด ดูแลลูกค้าอย่างดีที่สุด ลูกค้าไม่เคยผิด นะคะเมื่อเกิดเรื่องอาจจะมีการโต้เถียง
อืมครับ
โต้แย้งมีการเคลมกันเข้ามา ถือว่าลูกค้าไม่ผิด บริษัทจะเป็นฝ่ายขอโทษ
อ๋อ ครับ
จะอบรมพนักงานให้พยายาม เข้าใจแนวคิดตรงนี้นะคะ แล้วก็ความรับผิดชอบการขอโทษ
อืม
ของคนญี่ปุ่น ไม่ใช่เพียง เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบงานนั้นโดยตรง แต่จะหมายถึงผู้บังคับบัญชา หมายถึงหัวหน้า หมายถึงเจ้านาย ก็จะต้องร่วมออกมาขอโทษ
ครับ
ร่วมรับผิดชอบตรงนั้นด้วย
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
ค่ะ
ผมจะต้องจำไว้ครับ เพราะว่าจะได้รู้จักแนวคิดของคนญี่ปุ่นมากขึ้น
ค่ะ
ครับ先生今日はどうもありがとうございましたครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ญี่ปุ่นทุกท่านนะครับ และก็ต้อง ขอขอบพระคุณอาจารย์ประกาศทิพย์เป็นอย่างสูงครับ ที่ได้ช่วยกรุณาอธิบายคำศัพท์และรูปประโยคให้พวกเราได้เข้าใจกันมากขึ้นนะครับ วันนี้ก็ขอเรียนภาษาญี่ปุ่นเพียงเท่านี้นะครับ แล้วไว้คราวหน้าครับ ผมจะชวนคุณผู้ชมมาฝึกพูดภาษาญี่ปุ่นกันอีกครับ วันนี้ผมและอาจารย์ประกาศทิพย์คงต้องลาไปก่อนครับ
また会いましょう。さようなら。ลาไปก่อนละค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มา มาลองพูดญี่ปุ่นกันเถอะ มา มาลองพูดญี่ปุ่นกันเถอะ พูดญี่ปุ่นกันเถอะ
日本語を話そう。